พูดถึงโครงการนี้หน่อยค่ะ
ครับสำหรับ โครงการหลักสูตรการจัดการสุขภาพ องค์รวมของผู้บริหารระดับสูงเป็นหลักสูตรนะครับที่ เป็นการก็เรียกว่าเพื่อต้องการให้ผู้บริหารเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่ เวลาไม่ค่อยมีสุขภาพอาจจะไม่ได้ดูแลมากนักให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักคำว่าสุขภาพที่ดีเป็นอย่างไรโดยวิทยากรนะครับจะเป็นวิทยากรชั้นนำจากคณะแพทย์ต่างๆเรื่องของการบริหารทางด้านการเงินทางด้านการสุขภาพ เรื่องของในอนาคตประเทศไทยในการรักษาสุขภาพหรือธุรกิจทางด้านสุขภาพควรจะเป็นยังไงต่อ ซึ่งหลักสูตรนี้นะครับ เปิดโอกาสให้กับทุกท่านนะครับทั่วไปที่เป็นผู้บริหารสามารถที่จะเข้ามารับการฝึกอบรมจากวิทยากรชั้นนำนะครับของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ ชั้นนำของประเทศไทยนะครับหรือว่ามหาวิทยาลัยที่ชั้นนำทางด้านการแพทย์ก็จะมาร่วมเป็นวิทยากรสำหรับโครงการนี้นะครับ ได้รับการอนุเคราะห์จากหลายภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ร่วมกันตระหนักถึงตัวนี้ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะครับของ การจัดอบรมนะครับหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถ้าเราพูดถึงเรื่องของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรืออุทยานการแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นเป็นโครงการที่ใหม่ เป็นการที่จะเริ่มจัดตั้งนะครับเรื่องขององค์ความรู้ภาพโดยรวม ของทางด้านทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรซึ่งปัจจุบันนะครับทางการแพทย์ทางด้านการเกษตรนั้นยังมีข้อจำกัดอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้ตระหนักถึงเรื่องนี้เลยได้จัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองการวิจัยเกี่ยวข้องกับ การแพทย์หรือการพยาบาลจากผลผลิตทางการเกษตรหรือจาก การดำเนินงานทางด้านการเกษตร ทีนี้เนื่องจากว่าเรามีคณะแพทย์แล้วนะครับซึ่งตั้งมาได้2ปีที่ผ่านมาปีนี้เรามีนิสิตแพทย์นะครับปีที่2แล้ว เราจากการดำเนินการต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการก่อสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งได้เริ่มดำเนินการภายในปีนี้นะครับซึ่งว่าคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งโครงการประมาณอีก7ปีถัดไป ซึ่งในโครงการนี้เราเรียกภาพรวมว่าเป็นโครงการอุทยานการแพทย์ซึ่งจะมีเรื่องของการรักษาการวิจัยการเรียนการสอนในหลายๆสาขาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการแพทย์การเกษตรรวมถึง การวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์สมัยใหม่ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ขอฝากทุกท่านนะครับช่วย สนับสนุนอุทยานทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมอยากฝากทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพให้ดีถ้าท่านสนใจที่ต้องการที่จะรู้เกี่ยวข้องกับการรักษาสุขภาพที่ดีสำหรับผู้บริหารสามารถเข้ามาร่วมอบรมในหลักสูตรนี้ได้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
พูดวนไปวนมาอยู่แค่นี้
ขอบคุณนะคะ
ต้นสด
โอเคเลย
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม